ถามว่าผมเป็นอะไรใช่ไหม ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม 51 นะครับ ซึ่งเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็อัดไปแล้วนะครับ ผมอัดHand Simulator EP 2 นะครับ แล้วเมมเต็ม คือแม่งมาเต็มตอนเนี้ย คือแบบเต็มกลางคันอะต้นคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสปอยให้ฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เอาละที่ผมบอกว่าต้นคลิปนะครับ ที่ผมพูดคำว่าต้นคลิปเนี่ยหมายถึงผมเนี่ยกะจะเล่นนะครับกะจะเล่นตอนอธิบายเสร็จ แต่พอหลังๆไม่มีอารมณ์ก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ ขอโทษด้วย แค่นี้แหละ
ซึ่งคลิปที่เหลือผมก็ลบทิ้งไปละนะครับ ไม่ทันละ <laughs> นี่นะครับ ผมจะเข้าไปให้ดูเลย <laughs> นะครับ ซึ่งเกมนี้มันเซฟได้นะครับ มันจะเซฟอัตโนมัติก็คือเกมเนี่ยจะอยู่ที่เดิม เห็นไหมอ้าว ตอนแรกผมมี 29 แต้มไม่ใช่เหรอ เออช่างมัน มันคงจะลดเองนะครับ คือมันน่าจะบั๊กอยู่นะครับ ก็ ผมเนี่ยได้ปืนนี้แล้วนะครับ ปืนลูกโม่เนี่ยนะครับ ซึ่ง ผมพยายามมัน 4 รอบนะครับ ซึ่งกระสุนมันหมด ผมใส่ได้หมดเลยนะ แมกกาซีนอะแต่ว่ากระสุนมันหมดนะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องนะ ก็เลยต้องเล่นใหม่วนๆๆไปนะครับ ก็กะจะทำเป็นคลิปเร็วๆ เชื่อไหมถ้าคลิปนั้นอะพื้นที่ไม่เต็มก่อน perfect ที่สุดแล้วครับ คลิปนั้น บอกเลยว่า perfect มากๆ เสียดายจริงๆครับอ่ะแล้วผมก็ลบไปละนะครับ คือ ลบไฟล์ที่ไม่จำเป็นออกนะครับ เพื่อขยายพื้นที่ ซึ่งผมบอกเลยด่านนี้คือยากแล้วนะครับ คือเลเวลปืนลูกโม่นี่ผมของดเล่นไปก่อนนะครับ EP นี้จะเป็น EP ก่อน EP 2 ก็คือ 1.5 นะครับ ซึ่งจะเป็น EP 1.5 ที่ผมไม่ได้เล่นนะครับ ผมจะมาสปอยทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ผมจะให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ผมเนี่ย จะเล่นกับมาร์คครับ ผมไปบอกให้มาร์คซื้อแล้ว ซึ่งมาร์คซื้อวันเดียวกับผมนะครับ ซึ่งซื้อมานานละนะครับ ก็ได้ 2-3 วัน ก็นะครับ ก็เกมนี้ก็นะมันเล่น multiplayer ได้ ซึ่ง multiplayer เนี่ยมันมีหลายโหมดนะครับ ผมน่าจะยังไม่มีอารมณ์เล่นโหมดที่เล่นไปเมื่อ EP ที่แล้วนะครับ เพราะว่าเมมเต็มนะครับ ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่น่าจะไม่ได้ให้ดูกันนะครับ ก็ดู EP นี้ไปก่อน ซึ่ง EP 2เนี่ยผมจะเล่นกับมาร์คซึ่งเป็นโหมดอะไรก็รอลุ้นกันนะครับ อาจจะเป็นโหมดที่แบบว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นโหมดที่ให้สู้กันนะครับ ซึ่งเป็นอย่างอันนี้สามัคคีนะครับ ก็คือบอมระเบิดนะครับ เราต้องกู้ระเบิด ส่วนอันนี้จะเป็น spinner นะครับ ก็คือให้เราจับ spinner ที่วางอยู่บนโต๊ะแล้วก็เอามาเล่นนะครับ คือมันจะไม่มีสิ้นสุด ก็คือไม่มีแพ้ชนะนะครับ ส่วนแท้งผมบอกเลย มีโอกาสสูงมากที่ผมจะเล่นแบบนี้นะครับ ผมว่าจะเล่นโหมดนี้เพราะว่ามันสนุกมากมากๆ ซึ่งหลายๆคนเขาก็ cast เกมโหมดนี้กันนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่า EP ต่อไป EP 2เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะตั้งว่าเป็น1.5 แล้วกันนะครับ ซึ่งผมจะให้ดูก่อนว่านี่มีเอเชียนะครับนะก็คือเอเชียนั่นแหละ แล้วก็มีEU นะครับ มี US ก็คืออเมริกานะครับ แล้วก็มีพวก AU USW อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็คือมีหลายภูมิภาคนะครับหลายทั่วโลกเลยนะครับพูดง่ายๆคือทั่วโลกนะครับ ซึ่งผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ ผมจะเล่นในโหมดไม่ใช่โหมด ผมจะเล่นในเซิร์ฟเวอร์ของเอเชียแล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้มีผู้เล่น10 คน เกมนี้น่าเล่นมากนะครับ ลองไปซื้อได้นะครับ ผมสนับสนุนนะครับ ก็ประลองความยากกับเพื่อนได้นะครับ ให้เพื่อนซื้อด้วยแล้วก็มาลองมาเล่นกันได้นะครับ ก็นี่เราสามารถจอยเซิร์ฟเวอร์ได้ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนชื่อนะครับ เป็นชื่อเป็นสมมติเราพิมพ์ไปเนี่ย สมมติเราอยู่ในเอเชียใช่ไหมแล้วเราพิมพ์ไปแบบเนี่ยชื่อห้องของเพื่อนเราก็จะเจอนะครับ ซึ่งอันนี้ random คืออะไรไม่รู้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะผมยังไม่เคยใช้ ซึ่ง create server คือการสร้างเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองนะครับ ก็คือสร้างมาเล่นกับเพื่อนได้นะครับนะ ซึ่งไม่รู้ว่ามัน save หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ซึ่งวิธีสร้างเนี่ย ผมบอกก่อนเลยว่ามันเป็นแบบเราต้องเลือกโหมดก่อนนะครับ เลือกโหมดตรงนี้เลยนะสมมติคุณผู้ชมเปิดมาเจออย่างเงี้ยอยากเล่นกับเพื่อน multiplayer นะครับ เลือกโหมดอะไรก็ได้อ่ะ pop it ก็ได้อ่ะ pop it สร้างฟึบ อันนี้คือล็อกนะครับล็อก map นะครับ คือ เหมือนถ้าเพื่อนเราเข้าแล้ว เราไม่อยากให้คนอื่นข้างนอกเข้าก็คือ สามารถล็อกได้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าล็อกหรือเปล่านะ แต่ว่าน่าจะใช่นะครับ แต่เพราะมันมีล็อก map อยู่ แล้วก็ list of server คือ เหมือนเป็น list ที่ เป็นชื่อแต่ละห้องห้องไปนะครับ ก็คือแต่ละโหมด สมมุติเราอันนี้นี่ map pop it เห็นไหม ก็อันนี้ยังไม่มีนะครับ ก็ยังไม่มีใครเล่นนะครับ ซึ่ง ภูมิภาคที่ผมเห็นเขาเล่นเยอะนะครับ ก็คือ EU กับ US นะครับนะมาอันนี้ EU นะเห็นไหม ก็จะเยอะ นะครับ เพราะว่า พวกประเทศเขาอันนี้น้อยอยู่ อันนี้น้อยอยู่แต่ตอนนั้นเยอะเยอะเหมือนกันนะ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็น Japan นะครับนี่น่าจะเป็นญี่ปุ่น เยอะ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  อันนี้ไม่แน่ใจ4โอเคได้อยู่ แล้วเนี่ย1อ้าวมีผมคนเดียวเดียวน่ะ โอเค <laughs> ไม่มีเหรอ จริงดิ โอ้ พวกภูมิภาคที่อยู่ข้างล่างไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับคนเล่น ก็ หาก็ได้นะครับ ซึ่ง เอเชียเนี่ย ตอนนี้มีอยู่10คนนะครับ น่าจะรวมผมด้วยนะครับ ก็ เนี่ยสมมติเราอยากจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ที่เราไม่รู้จักนะครับ เราก็ต้องเลือกโหมดเหมือนกันนะเหมือนเดิมเลยนะครับ อย่างโหมด fishing ตกปลาอย่างเงี้ยอ่ะมีไหมไม่มีก็ออก <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมมาทำให้ดูนะครับ ก็ผมมาบอกข่าวร้ายด้วยที่ผมอัดคลิปแล้วมันไม่ติดนะครับ ก็ เสียใจนะครับ ก็ นะ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ก็นะครับ ก็วันนี้สำหรับวันนี้พ่อแม่ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่ใส่หมวกแล้วใส่แล้วหมวกไม่ถึงคางนะครับ ที่เสียเวลามาดูคลิปนี้จริงๆนะครับ ก็ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ